ชมทุกท่านครับผมอยู่กับ Thank you สองห้าสองกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอยู่กับ Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้ขอเสียงทรชนรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยคนเดิม วันนี้จะมาตามหาหมู่บ้านนะครับผมเนื่องจากเบื่อที่นี่มากเลยนะครับผม
ซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะไปเอาของที่สำคัญก่อน
โอเคได้เลยค่ะ ตะกี้ก็เกิดเหตุการณ์น่าสยองขวัญแล้วก็ คุณโฟกได้จมดินแล้วก็เสียชีวิต
เอาขวานหาย
ขวานเหรอไปดูก่อนขวานไม่ได้อยู่ที่เรานะ
เออ
ดูรอบๆให้ว่าขวานอยู่ไหนโฟกติดบักตายนะครับตะกี้ บนหัวบ้านเปล่า ในตัวเราก็ไม่มีนะมีแต่ขวานไม้
ไปดีกว่า
ไป เตรียมตัวที่จะทิ้งที่นี่ไหม
หนึ่งกูมีของสำคัญอย่างอยู่ก็
ของเออเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คของสำคัญบ้านเราด้วยดีกว่าโอเค
ไม่มี หาขวานเนี่ยเจอขวานละ อยู่ในกล่อง
นี่
อุ้ยเอาเนื้อมาก่อน
อืม
เอาถ่านด้วยโอเคที่เหลือทิ้ง
อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก อันนี้ขออภัยนะครับโดนแม่เรียกครับผมไม่มีอะไรครับ
เดินทาง
เอารูปภาพไปด้วยเลยไหมโต๊ะ
ไม่เอา
โต๊ะคงโต๊ะครับเตียงด้วยนี่หว่า
เตียงกูหาย อย่าลืม
เอานี่ในกล่องเอาตัวคนแก่ไป ไว้ทำเตียงได้
ไม้หน่อย
ยังยังไม่มีอะไร
ไม้ ไม้ต้องการแค่สามอันเดียว
เพื่อนของเขาได้เจอโฆษณา มันเลยเพื่อน เดี๋ยวช่องก็ติดลิขสิทธิ์แล้วเพื่อน
เสียงแมงวันไง
ไม่ไม่ใช่ ฟ้องมา ฟ้องมาดิ เป็นไร ตัวอะไรวะ
ไม่รู้นั่งแค่ตรงนี้แหละ มันเป็นพวกผึ้งอะ
ออกไปไหนแล้ว
ก็ที่กระจกอะ
มันหายไปแล้ว ไปแล้ว รีบปิดแอร์รีบออกไป ไปสิ ไปเร็วเร็วเร็ว
นี่
อยู่
นั่งตรงนี้
ไหน
ตรงนี้เลยแค่ตรงนี้แม่งเลย
ถ่าย ถ่ายคลิปอยู่
แค่ตรงนี้เลย
ตะกี้ขอโทษด้วยมากมากเลยตะกี้เพิ่งมานะครับ
เพิ่งเข้าห้อง
เพิ่งเข้าห้องเลยต้องวิ่งหนีลืมลืมลืมตัดคลิปด้วย เอาเลย ไป เจอกันบ้านแห่งนี้ เฮ้ย ในเตาในเตาเผามีอะไรอยู่ในนี้ปะเฮ้ยมีเหล็กโอเคดีนะเกือบ เกือบลืมของสำคัญไปไป
แป๊บนึง
เราเดินทางเลยนี่นะครับผมโฟได้เจอผีนะครับ
เมื่อกี้ผมเดินตามใครไม่รู้นะฮะ
ตะกี้ตะกี้โฟเดินตามใครไม่รู้อ่ะ เห็นจัดๆเลยว่าเฮ้ยตะกี้
เอ็งเห็นแล้วเดินป่ะ
ไม่เห็นเลยเฮ้ยแบตจะหมดแล้วเร็วรีบถ่ายเร็วเดินไปเดินเข้าป่ากัน
เนี่ยกูเจอตรงนั้นเลยอ่ะเนี่ยเดินตรงไปแล้วมันก็วุบหายไปกับตาเลย
ฮีโร่บายเปล่า ยังมีเราอยู่ไม่ต้องกลัว อ่าผี
อ่านี่ไงพี่โล
ผีผี ผีคน ได้นะครับผมดีครับผม เพื่อนบินได้เอ้ย
แป๊บนึงนะ
เอา
รอสักครู่
เอาทำไมยังบินได้เออ
อะไรดีอะ ภาพ
อ่า อ๋อเพื่อนทำไมยังบินได้
ยังลอยอยู่เลยอ่ะเน็ตเน็ตช้าจัง
โอเคลงละ
โอเค
มาเดินทางไปต่อ
ต่อเองเอาไปต่อ
มัน
What
ป่าพิศวงทำไมเจอ เจอแต่โฆษณาในป่า มาแล้ว
อ้าวแตงลอยได้
มาแล้ว
What เมื่อกี้กูเห็นมึงวิ่งไปในแฟลต วิ่งทั่วป่า แล้วมึงก็ย้อนกลับมาที่เดิม
จะเปลืองขวานไว้นะตัดไม้เล่น ป่านี้น่าจะเป็นป่าพิศวงนั่นแหละ
และเราต้องใช้วิธีเมื่อวานแตงที่เรากระโดดไปบนต้นไม้เรื่อยๆ
จึ๊บเอาปลากัวใช่ไหมโอเคเราจะมาปลากลัวกันนะครับผม
ปลากลัว เมื่อวานพวกผมปลากลัวเจอนะฮะหมู่บ้านฮะหมู่บ้านสะกี่หมู่บ้านติดกันวะ
สองหมู่บ้าน
ใช่ ปลากลัวชึบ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 
ว่า อึ๊บ จึ๊บ
ชึบย่ออ้าตกต้นไม้ตาย
เฮ้ยโฟ เราว่านะกลับไปที่เดิมก่อน
ฮะ ทำไม
รู้สึกว่าเรารู้แล้วไอ้ตรงนี้เป็นสุดที่ทะเลไม่ได้สุดที่หมู่บ้านเราไปกัน
แปลว่าเราต้องไปข้างหลัง ปลากลัวชุบชุบชุบนั่นแหละตกต้นไม้ตาย
เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับผม
เดี๋ยวหาแล้ว
อ่าโอเคตัดต่อ
ปลากลัวโดยใช้มือเปล่าฮะมานี่
ปลากัว ปลากัวฮึบ
ไปปุ๊บ
ปลากัวฮึบ
ปุ๊บเออเออ
อ้า
โอเคละมีคนตกต้นไม้ <laughs> เข้าด่วน
<laughs> โอเค
เนี่ยแดงทางขึ้น
เดี๋ยวดังขึ้น
นะตรงนี้
ดีเลย
อยู่ไหน
นี่ ต้องใช้
อุ้ยว่าแต่เราจะไปยังไงโอ้โหโคตรสูงเลย โคตรสูงเลย
โคตรพ่อโคตรแม่เลยนะ
ขึ้นมาดิ
เรามีพวกถ้าเรามีพวกนะสนุกแน่ โฟกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่เลย
กูอยู่นี่
โอ้ยสูงจัดตกไว้นี่ตายแน่นอน
เอ้ามึงไปตรงนั้นได้แล้วเหรอ
นะ
กูจะไปได้ไหมเถอะ
เครื่องเราเนี่ยถึงแม้มันจะกระตุกแต่เราก็สามารถไปได้ มาเร็ว
อึ๊บชึบชึบชึบ ชึบชึบ
มาเร็ว มา
ชึบชึบ
ต้ม
ชึบชึบ
ยักขี้
ชึบชึบ
โอ้ตรงนี้อายา
นู่นไปตรงนู้น
ปุ่ม
เดี๋ยวโอ้โหโคตรเล็กเลย นี่กู
แล้วก็ต้นเล็กสุด
กู กูลงตรงนี้แล้วก็ปุ๊บปุ๊บเออ
ยาเออ
ข้าวด่วน
ทำไม
แล้วด้วย ชึบอ้า
เอ้ยจะตายแล้วหรือเปล่า
ยังไม่ตายแต่หิว
ฟดเราแยก
เออว่ะใกล้ตายแล้ว
ทำไมเราแยกร่างเนื้อได้อะโอเค
โอ้ยเออแยกร่างไว้ดีแล้ว
นี่นี่เพราะเรามีเรามีอาหาร
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขึ้นทางนี้นี่
เพราะเรามีอาหารนี่เองกินอะไรจะรู้สึกฟินแน่นอน
อะไร
ปักเป้า
อ้าว
เอาไป เรายังกินได้เลยมันนั้นนะ
ไม่เอาพักกันก่อนสักแป๊บหนึ่งมั้ย
งั้นผมจะตัดไปตอนที่เดินไปถึงหมู่บ้านแล้วกันนะครับ
มันน่าจะนานนะฮะ
โอเค เพราะว่ามันน่าจะนานมากเลยนะครับ ผมเตอร์ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมยัง
พวกผมปลากลัวกันมาถึงแล้ว
แต่ยังไม่ถึงมันยังไม่ออกจากเขตดินแดนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวกัน